เธอและฉันจะคอยร่วมทางเพื่อทำฝันให้จริงจะก้าวเดินไป เหนื่อยแค่ไหนไม่เคยจะท้อมือเล็กๆจะทำเรื่องดีเพื่อโลกนี้ยังคงงดงาม อีกแสนนานให้ใครรู้ ว่าเป็นผู้พิทักษ์ตัวจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือรายการคนเปลี่ยนโลก อย่าลืมนะคะว่าพฤติกรรมคนเปลี่ยนโลกเปลี่ยนค่ะ ถ้าถามนะคะว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันที่เกาะเสม็ดต้นน้ำได้รับภารกิจจากโรงเรียนสาธิตเกษตรค่ะ ให้มาทำเรื่องปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว เพราะฉะนั้นเราไปหาผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายให้ฟังกันดีกว่าค่ะ
เล็กๆจะทำเรื่องดีเพื่อโลกนี้ยังคงงดงาม อีกแสนนานให้ใครรู้ ว่าเป็นผู้พิทักษ์ในโลกจริง
ค่ะ แล้วต้นน้ำก็พาทุกท่านมาพบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ นั่นก็คือผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมอุทยานแห่งชาติและพื้นที่คุ้มครองค่ะ ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะที่อยากจะถามก็คือ สาเหตุที่แท้จริงของปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวนี่คืออะไรเหรอคะ
ประเด็นแรกเนี่ยที่มันเกิดใหญ่มากเลยเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของ อุณหภูมิในน้ำทะเลสูงขึ้น ซึ่งก็เกิดจากสภาวะเขาเรียกสภาวะโลกร้อน ปีไหนที่เราเรียกว่าปีเอลนิโยเยียเนี่ย คือปีนั้นเป็นปีที่แห้งแล้งแล้วก็มี การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิบนผิวน้ำทะเล นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยปกติอุณหภูมิน้ำทะเลเนี่ยก็สักประมาณยี่สิบเก้าองศาสูงสุดนะฮะถ้า ถ้าอยู่ในสภาพธรรมชาติแต่ว่าปีที่มันเกิดปะการังฟอกขาวเนี่ย อุณหภูมิน้ำทะเลเนี่ยถึงกับสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับ โดยเฉพาะปีล่าสุดเมื่อปีห้าสามเนี่ยอุณหภูมิสูงกว่าปี ก่อนๆที่เคยเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวตั้งแต่ปีสามห้า สามแปด สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่หก สี่แปดแล้วก็ปีห้าสิบนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย อ พอน้ำทะเลมันอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ย เขาเรียกสาหร่ายเซลล์เดียวที่อยู่ในตัวปะการังซึ่งปกติมีหน้าที่ที่จะหาอาหารแล้วก็หล่อเลี้ยงปะการังให้มันเจริญเติบโตเนี่ย มันตายหรือมันมันอ่อนแอเพราะฉะนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการ ย่อยอาหารหรืออาหารที่ได้รับเนี่ย ให้มีชีวิตต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไอ้สาหร่ายเซลล์เดียวตายเนี่ยที่มันอาศัยอยู่กับปะการัง ปะการังมันก็จะต้องตายไปด้วยซึ่งเกิดจากภาวะฟอกขาว เรื่องที่สองที่ที่ที่รุนแรงเหมือนกันแต่ว่าก็รุนแรงน้อยลงมาก็คือว่า ภาวะน้ำเสีย ซึ่งน้ำเสียเนี่ยอาจจะเป็นน้ำเสียจากชุมชนน้ำเสียจากโรงแรมจากรีสอร์ทอะไรเนี่ยที่ปล่อยลงทะเลเนี่ยโดยตรงโดยไม่มีการบำบัดเนี่ย ก็ จะมีพวก สาร ฟอกขาว ที่เกิดจากเครื่องผงซักฟอกนะฮะหรือว่าเครื่องล้างจานอะไรต่างๆแล้วก็ไอสิ่งที่มัน เป็น pollution หรือเป็นมลพิษยกตัวอย่างเช่น น้ำโสโครกทั้งหลายเนี่ยหรือเรียกว่าน้ำอับเฉาอย่างในเรืออะไรเงี้ยที่เขาปล่อยลงทะเลอันนี้ก็เป็นสาเหตุอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดลงไปในระบบนิเวศปะการังเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้ ไอสาหร่าย เซลล์เดียวตัวนี้มันเกิดการระคายเคืองนะครับแล้วก็อาจจะ ตายไปในที่สุดก็เกิดภาวะการเรียกว่าฟอกขาว คราวนี้ที่ก็เห็นว่าปะการังฟอกขาวคือเหมือนกับว่าถ้าปะการังที่มันตายแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีขาวโพลนไปหมดเลย นะครับก็เลยเรียกว่า bleaching หรือว่าปะการังฟอกขาวนี่คือสาเหตุหลักๆนะครับ
แล้วเราจะมีแนวทางการฟื้นฟูปะการังได้อย่างไรบ้างคะ
คือตอนนี้เองเนี่ยมันต้องมีมาตรการนะฮะทางกรมเองก็สร้างมาตรการ อย่างเช่นกรณี พื้นที่ดำน้ำซึ่งมีปะการังฟอกขาวในปริมาณที่สูงเนี่ยเราก็จะปิดจุดดำน้ำเลยเราจะไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปรบกวนอะไรทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่สองก็คือว่า พวกเรือต่างๆเนี่ยที่เป็นเรือเรียกเรือที่พานักท่องเที่ยวไปดำน้ำเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เรือดำน้ำนะเรือที่พานักท่องเที่ยวไปดำน้ำเนี่ย ต่อไปเนี่ยจะต้องมีระบบ เก็บ กักของเสียไว้นะครับแล้วก็ไม่ให้ทิ้งโดยตรงลงสู่ทะเลไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่า ไอ้ภาวะการของโลกเนี่ยไอ้ที่มันเป็นสาเหตุสำคัญทำให้อุณหภูมิในน้ำทะเลมันสูงขึ้นเนี่ย อันนี้เรา คงควบคุมไม่ได้นอกจากวันนี้เนี่ยเรามาช่วยกันสร้าง พื้นที่สีเขียวดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ลดภาวะโลกร้อนให้ได้เนี่ยในอนาคตก็อาจจะไม่เคยปรากฏการณ์นี้ก็ได้นี่ก็เป็นแนวทางที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วโอกาสที่เราจะพบปะการังที่สมบูรณ์นี่พบได้ที่ไหนในประเทศไทยบ้างคะ
ก็ตอนนี้ถามว่าที่ติด top top five หรือ top สิบของโลกเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ หมู่เกาะสุรินทร์นะฮะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันอุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะตะลุเตานะครับสามแห่งแล้วก็มีที่หมู่เกาะลันตานะฮะสามสี่แห่งเนี้ยจะเป็นพื้นที่ที่ เรียกว่า ได้รับผลกระทบจาก ปรากฏการณ์ อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็มีฟอกขาว บางแห่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางแห่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางแห่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยสี่แห่งเนี้ยก็ยังเป็น เอ่อ destination หรือว่าเป็นปลายทางของนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปดูเรื่องปะการังที่มัน เรียกว่าสวยงามในระดับโลกที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ คือคือเรียนว่า ไอ้ปรากฏการณ์เนี้ยในแต่ละอุทยานเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก ปะการังฟอกขาว อย่างเดียวนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่ามันไม่ได้ตายหมด เวลามันเกิดฟอกขาวมันจะเกิดฟอกขาวแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีหรือบางแห่งอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามีน้อยหรือบางแห่งก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ถ้าเกิดมันยังสวยงามอยู่ก็ยังอยู่ในสี่อุทยานนี้นะฮะมี หมู่เกาะสุรินทร์หมู่เกาะซิมิลันนะฮะหมู่เกาะลันตาแล้วก็ที่หมู่เกาะตะลุเตา
และสำหรับกรณีน้ำมันรั่วที่เกิดขึ้นที่เกาะเสม็ดนี่จะมีผลกระทบต่อปะการังหรือเปล่าคะ
ปกติเนี่ยถ้าเกิดคราบน้ำมันเนี่ย ด้านบน ผิวน้ำทะเลเนี่ยน้ำมันจะลอยอยู่ข้างบนนะฮะแต่ปะการังเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นถามว่าถ้ามันเกิดผลกระทบเนี่ยก็คงจะน้อยมากนะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลในปัจจุบันเรื่องกรณีของคราบน้ำมันนี่ก็คือว่า ถ้าเกิดมีการใช้สารเคมีไป ทำปฏิกิริยากับคราบน้ำมันที่จะให้มันตกตะกอนลงไปแล้วถ้าเกิดมันตกตะกอนจาก คราบน้ำมันบวกกับสารเคมีชนิดนั้นเนี่ยนะฮะแล้วตกไปในแนวปะการังเนี่ยอันนั้นก็อาจจะมีผลกระทบได้ในอนาคตเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้เองเนี่ยที่ทางนักวิทยาศาสตร์หรือนัก ประดาน้ำลงไปดูนี่ก็ยังอยู่ในสภาวะการที่ที่ยังโอเค ครับ
แล้วปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวนี่จะสามารถเกิดขึ้นได้ที่เกาะเสม็ดบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อแน่นอนคือเกาะเสม็ดเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องน้ำเสีย ลงทะเลเยอะนะฮะเพราะว่า ผู้ประกอบการหลายรายเนี่ยอาจจะไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียที่ดีส่วนนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ อาจจะเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวที่อยู่รอบๆเกาะเสม็ดได้ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดในปีหน้าปีนู้นนะฮะเป็นปีเรียกว่าเอลนีโญเยียหรือเป็นปีที่มันแห้งแล้งมากเนี่ย ก็มีโอกาสเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วสำหรับ เหตุการณ์ที่อุณหภูมิในน้ำทะเลสูงขึ้น
ค่ะขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมากเลยนะคะที่ให้ความรู้กับต้นน้ำในวันนี้ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วพบกันใหม่สำหรับตอนหน้าของคนเปลี่ยนโลกนะคะอย่าลืมนะคะว่าพฤติกรรมคนเปลี่ยนโลกเปลี่ยนค่ะ
ว่าเป็นผู้พิทักษ์ในโลกจริง
We fly for the earth.